สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอที่กันประจำทุกวันเสาร์นะ กับเจ๊ดำพรีวิวนั่นเองนะ จะมาพรีวิวก่อนเกมนะศึกฟุตบอลลีกยุโรปนัดใหญ่ๆ ทีมไหนน่าสนใจทีมไหนเป็นยังไงกันบ้าง จะนำมาฝากหมดเลยทั้งเกรดสถิติ ย้อนหลังไปปัจจุบันความน่าจะเป็นรูปแบบของเกม แล้วก็ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามอัปเดตกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางนะแฟนเพจเจ๊ดำ YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยหอยหลอดนะ และใครที่อยากได้เสื้อยืดเจ๊ดำก็แอดไลน์มาได้ที่แอดเจ๊ดำ Official เช่นเดียวกันนะจ๊ะตัวละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะส่งฟรีทั่วประเทศฝากไว้ด้วยนะมาอุดหนุนกันได้นะเอาวันนี้เจ๊ดำพรีวิวเราพาไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก็แล้วกันอาจจะไม่ใช่คู่ใหญ่ของใครหลายคนแต่เป็นคู่ใหญ่สำหรับเจ๊ดำแล้วก็แฟนๆของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนค่ำคืนวันนี้นะห้าทุ่มครึ่ง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ Gtech Community Stadium สนามของ เบรนท์ฟอร์ด จะเปิดต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงที่โอ้โหเปิดสนามนัดแรกก็แพ้คาบ้านให้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมาแล้วหนึ่งต่อสองส่วนเบรนท์ฟอร์ดเองนัดแรกเนี่ยนะก็ตามตีเสมอเลสเตอร์ซิตี้ได้แบบสุดมันเลยโดนนำก่อนสองลูกนะก่อนจะกลับมาเสมอได้จนจบเกมสองต่อสองก็แบ่งไปฝั่งละหนึ่งคะแนนถือว่าฟอร์มใช้ได้ความมั่นใจพุ่งสูงนะโดยเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนัดแรกเบรนท์ฟอร์ดบุกเสมอเลสเตอร์ได้ที่คิงพาวเวอร์สเตเดียมสองต่อสองนะจ๊ะเจอเลสเตอร์นำ สองศูนย์ จากติโมธีกัสตานแล้วก็เคนันดิบรีฮอลส์นะก่อนที่จะยิงรวดเดียวสองลูกจากไอวานโตนี่กองหน้าตัวเก่งอีกลูกเนี่ยเป็นของจอชดาซิลวาก็เสมอไป สองสอง แบ่งแต้มได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับลูกทีมของโทมัสแฟรงค์นะส่วนแมนยูไนเต็ดทีมเยือนเนี่ยนะเปิดฤดูกาลโอ้โหลูกทีมของเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยนะประเดิมคาบ้านจ้าสูก็แพ้ไบรตันไป หนึ่งสอง นะโดยไบรตันเนี่ยประตูจากปาสกาลโกรสสองลูกในช่วงครึ่งแรกก่อนที่ยูไนเต็ดจะตีไข่แตกได้จากลูกทำเข้าประตูตัวเองของอเล็กซิสแม็กกาลิสเตอร์นั่นเองนะจ๊ะจบเกมไล่ไม่ทันแพ้คาบ้านโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดไป หนึ่งสอง ก็ตอนนี้ศูนย์แต้มสำหรับเอริกเทนฮากและแมนยูไนเต็ดนะนั่นคือสถานการณ์ก่อนเข้าสู่เกมวันนี้ที่ Gtech Community Stadium นั่นเองนะจ๊ะทีนี้ไปดู Head to Head กันหน่อยก็แล้วกันนะพวกแกนะคู่นี้ต้องบอกว่าเคยเจอกันอย่างเป็นทางการที่ฉันเกิดทันเนี่ยนะแค่สองนัดเท่านั้นเองนะนั่นคือฤดูกาลที่แล้วนั่นเองที่เบรนท์ฟอร์ดได้เลื่อนชั้นขึ้นมานะแล้วก็เป็นแมนยูไนเต็ดเก็บได้ทั้งหกแต้มเต็มนะในบ้านที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ สามศูนย์ ส่วนเกมเยือนที่เนี่ยก็บุกถล่มเบรนท์ฟอร์ดได้ สามหนึ่ง เรียกว่าฟอร์มร้อนแรงในการเจอเบรนท์ฟอร์ดสองนัดซีซั่นก่อนนะเพราะก่อนนั้นเนี่ยเคยเจอกันจริงจังย้อนไปปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ซึ่งฉันเนี่ยนะยังไม่ตายจากชาติที่แล้วเลยมั้งหรือไม่ฉันก็จะยังอยู่กับพ่อฉันเออยังไม่ได้มาอยู่กับแม่เลย เพราะนั้นนี่คือสถิติ head to head ที่เจอกันสองนัดล่าสุดยูไนเต็ดซิลเรียบนะจ๊ะซึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะที่ Gtech เนี่ยนะก็เบรนท์ฟอร์ดแพ้ หนึ่งสาม ถูกไหมเกมนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดได้สามประตูจากแอนโทนีเอเลนกาเมสันกรีนวูดที่ย้ายยืมตัวไปอยู่กับโปลิสเทโรเนี่ยนะ แล้วก็ประตูท้ายเป็นมาคัสแรชฟอร์ดก่อนที่ไอวานโตนี่จะตีไข่แตกให้เจ้าถิ่นได้ในช่วงท้ายเกมแต่ก็ไม่ทันแพ้ยูไนเต็ดไป หนึ่งสาม คาบ้านสำหรับเบรนท์ฟอร์ดซีซั่นก่อนนะทีนี้มาดูพวกความพร้อมพวกอะไรกันบ้างแล้วกันนะเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์เนี่ยถือว่าเสียกำลังหลักคริสเตียนเอริกเซนตัวปั้นเกมให้กับแมนยูไนเต็ดแบบฟรีๆถูกไหมเขาก็เลยไปดึงรุ่นน้องในทีมชาติเดนมาร์กอย่างมิเคลดัมสการ์ดมิดฟิลด์ชาวเดนมาร์กเข้ามาแทนที่นั่นเองนะโดยค่าตัวเนี่ยเขาประเมินกันอยู่ที่ประมาณ สิบ สองจุดหก ล้านปอนด์แล้วก็มี add-on เนี่ยจะเพิ่มไปเนี่ยจะไปหยุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรนั่นเองนะสำหรับ playmaker กองกลางวัย ยี่สิบสอง ขวบรายนี้ซึ่งโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะกับทีมชาติเดนมาร์กในยูโร สองพันยี่สิบ ที่เตะเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะแต่ซีซั่นก่อนเนี่ยเจ้าตัวฟอร์มหลุดมีการบาดเจ็บรบกวนด้วยก็เลยทำให้ช่วยซามโดเรียได้ไม่เยอะเท่าที่ควรและปัจจุบันก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่กับโทมัสแฟรงค์ที่เบรนท์ฟอร์ดเรียบร้อยนั่นคือข่าวดีของเบรนท์ฟอร์ดและตัวนี้น่าสนใจมากมิเคลดัมสการ์ดนะจ๊ะอ้าวส่วนทางฝั่งแมนยูไนเต็ดก็ยังคาราคาตุงกันอยู่อย่างที่พวกแกเห็นนั่นแหละนะสถานการณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดก็ไม่รู้จะเอายังไงแน่นะและตัวผู้เล่นก็ฟอร์มตกมีการบาดเจ็บรบกวนด้วยไปดูกันที่เรื่องของโรนัลโดก่อนจะได้อัปเดตแบบนี้ว่าในวัย สามสิบเจ็ด ย่าง สามสิบแปด ขวบเขายังคงมุ่งมั่นที่อยากจะย้ายออกจากยูไนเต็ดและอยากจะไปอยู่กับทีมที่เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังหลายรอบแล้วเนาะแต่มันไม่มีทีมไหนสนใจตัวเขานะสิล่าสุดก็มีแฟนบอลเรอัลมาดริดที่ยังคงรักโรนัลโดอยู่เนี่ยไปถามประธานสโมสรของราชาชุดขาวอย่างฟลอเรนติโนเปเรสไว้พวกแกว่าเปเรสเปเรสท่านประธานท่านประธานเอาโรนัลโดไหมเซ็นไหมโรนัลโดเซ็นไหมเออเปเรสก็เดินแคะหูไปเลยสองข้างโอ้ยโรนัลโดเหรอจะดีเลยนะโรนัลโดเนี่ยนะอีกแล้วเหรอเขาอายุสามสิบแปดแล้วนะแก่แล้วนะก็พูดแบบนี้แล้วก็เดินจากแฟนบอลไปนะนั่นแปลว่าเปเรสเคยพูดหลังเกมยูฟ่าซูเปอร์คัพที่มาดริดชนะแฟรงก์เฟิร์ต สองศูนย์ ว่าจะไม่ซื้อใครเพิ่มแล้วแต่ขาออกเนี่ยแล้วแต่พี่แจ้คาร์โล อันเชลอตติจะตัดสินใจแปลว่ามาดริดปิดตลาดขาเข้าเรียบร้อยนะจ๊ะซึ่งโรนัลโดเนี่ยก็อย่างที่บอกไป สามสิบเจ็ด ย่าง สามสิบแปด การจะย้ายทีมครั้งนี้ยากเหลือเกินอาจจะต้องทนอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปนะทีนี้มันก็มีอีกเรื่องราวหนึ่งนั่นคือการซื้อตัวไม่ว่าจะเป็นอาเรียงราบิโอที่อาจจะเป็นปัญหาใหม่ของโอลด์แทรฟฟอร์ดถ้าดึงมาจริงนะยูไนเต็ดยังไม่เพียงพอยังไม่หนำใจไปเล็งกองหน้าคนใหม่นั่นคือมาโรอิคาร์ดี้โอ้นี่ตัวป่วนของอาร์เจนตินาแล้วก็เปเชเลยโดยเปเชเนี่ยเขาไม่ใส่ชื่อมาโรอิคาร์ดี้เล่นในฤดูกาลหน้าที่จะมาถึงเนี่ยหมายถึงว่าไม่ได้ใส่ชื่ออยู่ในสารระบบเลยคือมึงก็ซ้อมไปก็แล้วกันแยกซ้อมเดี่ยวบ้างอะไรบ้างแล้วหาเวลาที่จะขายให้ได้ยูไนเต็ดก็ไปสะดุดตาสะดุดใจยังไงไม่รู้จะพาความชิบหายมาเพิ่มหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจรอติดตามแล้วกันนะเช่นเดียวกับเปเชนะก็เสือกมาสนใจด็อกเตอร์มาคัสจังหวะนรกแรชฟอร์ด เอ็ม บี อี ซะอีกด้วยนะโดยมองว่าสัญญาของแรชฟอร์ดเหลือก็ยูไนเต็ดแค่หนึ่งบวก option อีกหนึ่งปีคือสองฤดูกาลเนี่ยน่าสนใจที่จะดึงไปเล่นที่ปาร์คเดอะแพรงนั่นเองนะตอนนี้ยูไนเต็ดมีปัญหาสุมทีมเหลือเกินน่าสงสารเอริกเทนฮากเหลือเกินนะจ๊ะอ้าวนั่นคือการอัปเดตทั้งหมดนะสถานการณ์โดยรวมแล้วก็ฟอร์มการเล่นสถิติต่างๆนานาทีนี้มาดูความน่าจะเป็นของเกมและผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ผู้ตัดสินเป็นสจวตแอดเวลนะลงทำหน้าที่ตัดสินนะเกมเวลา ห้าทุ่มครึ่ง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ Gtech Community Stadium นะจ๊ะเบรนท์ฟอร์ดเจ้าถิ่นวันนี้ สี่ สาม สาม นะผู้รักษาประตูเนี่ยจะใช้ดาบิดรายานะแนวรับแบ็คขวาเป็นอารอนฮิกกี้นะแล้วคู่เซนเตอร์แบ็คเป็นปอนตุสแจนสันกับจอมเก่าอย่างเบนมีที่ย้ายมาฟรีๆจากเบอร์ลี่ที่ตกชั้นเนาะแบ็คซ้ายเป็นริโก้เฮนรี่นะจ๊ะสามมิดฟิลด์วันนี้วิตาลีจานเนลนะคริสเตียนนอร์การ์ดแล้วก็จอชดาซิลวาโดยมิเคลดัมสการ์ดอาจจะมีชื่อออกสตาร์บนมานั่งสำรองนะสามตัวรุกเป็นไบรอันเอมบูเอโมนะมีทางด้านของโยอันวิซ่าและหน้าเป้าไอแวนโตนี่นะอ่านั่นคือเจ้าทีมเบรนท์ฟอร์ดทีนี้มาดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากกันบ้างกันแล้วกันนะ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันผู้รักษาประตูยังคงเป็นดาบิดเดเฮเร แนวรับแบ็คขวาเป็นดิโอโก้ดาโลเสาสองไม่เปิดเสาสี่ไม่ไปไม่รู้จะเปิดไปที่ไหนนะไอ้บ้านี่นะแบ็คซ้ายเป็นตูตาตุ้มตุ้ยลุคชอนั่นเองนะจ๊ะคู่เซนเตอร์แบ็ควันนี้ยังน่าจะเป็นชุดเดิมนะก็คือฮาร์รี่ มักวายร์กัปตันทีมจับคู่กับลิซันโดรมาร์ติเนสนั่นเองนะสามมิดฟิลด์ก็น่าจะเป็นชุดเดิมที่ฟอร์มไม่ได้เรื่องแต่ไม่มีใครแล้วก็ต้องทนดูมันเล่นไปนั่นคือเฟร็ดเดอะเสียบอลนะสกอตบอลแรกคืออะไรปกตั้งทำไมพร้อมจะปะทะกับทุกคนไงแม็กโทมิเน่นั่นเองนะจ๊ะและตัวรุกใช้บรูโน่เดอะยัว แฟร์นานส์นะสามตัวรุกทางขวาเป็นหน้าที่ของเจดอนเดอะปรับตัวซานโชนะจ๊ะทางซ้ายก็จะเป็นโอกาสของมาคัสแรชฟอร์ดนะและวันนี้กองหน้าตัวเป้าถ้าเข็นลงได้ก็จะเป็นอองโตนี่มาร์ซิยาลแต่ถ้าไม่พร้อมจะเป็นโอกาสของคริสเตียโนโรนัลโดหรืออีกหนึ่งกรณีคือใส่คริสเตียนเอริกเซนเจอกับทีมเก่าในตำแหน่งมิดฟิลด์แล้วก็ดันบรูโน่แฟร์นันด์ไปยืนเป็น false nine นั่นเองนั่นคือทีมของเอริกเทนฮากนั่นเองนะจ๊ะทีนี้ความน่าจะเป็นของเกมนี้เจ๊ดำมองว่าเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านเนี่ยมาตรฐานเขาสูงอยู่แล้วโอกาสแพ้เนี่ยค่อนข้างน้อยเลยต่างจากแมนยูไนเต็ดที่ฟอร์มก็ยังไม่ค่อยได้เรื่องในนัดแรกแม้เล่นในบ้านวันนี้ต้องมาเยือนด้วยและเจอทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดไม่ใช่งานง่ายแม้ซีซั่นก่อนจะชนะได้ทั้งไปทั้งกลับและยิงได้ถึงสามประตูทั้งสองเกมทั้งเหย้าและเยือนแต่วันนี้พวกเขากดดันพอสมควรนะที่เจ๊ดำมองว่าความกดดันนี้อาจจะส่งผลให้เล่นมากึกมากักและจะไปเข้าทางเบรนท์ฟอร์ดแต่ถ้าความกดดันนี้ส่งผลดีนั่นคือทำให้นักเตะยูไนเต็ดมุ่งมั่นที่จะเอาชนะเจ้าถิ่นได้มากขึ้นก็มีโอกาสที่จะบุกเบียดเบียดได้วันนี้เจ๊ดำมองว่าเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยเล่นตามสไตล์ตัวเองแต่ยูไนเต็ดต้องเล่นให้เนียบจริงๆถึงจะเอาชนะเจ้าถิ่นได้เพราะนั้นวันนี้โอกาสที่จะเกิดขึ้นนะเจ๊ดำมองว่าเกมน่าจะลุกแรกกันสนุกเลยล่ะสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะเบรนท์ฟอร์ดเจ้าถิ่นแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสองนั่นเองนะจ๊ะเอ้ายังคงเอาใจช่วยแฟนๆปีศาจแดงแล้วก็เอริกเทนฮากกันต่อไปนั่นเองนะกับชัยชนะนัดแรกในฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม น่าจะเกิดขึ้นที่เกมคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งรอติดตามมาแล้วกันนะจ๊ะเอาแล้วนี่คือทั้งหมดของเจ๊ดำพรีวิวในวันเสาร์นี้นะจ๊ะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะก็ฝากไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะ Facebook Fanpage ภาษาไทยเจ๊ดำนะจ๊ะ YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยไป follow ได้ใน ไอ จี และ TikTok ก็ชื่อเดียวกันนี่แหละส่วนใครอยากได้เสื้อยืดเจ๊ดำก็แอดไลน์มาสั่งกันได้เลยมีแอดมินดูแลตลอดนะที่แอดเจ๊ดำ Official ตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองนะอีหอยหลอดนะเอาวันนี้เหมือนเดิมมีความสุขกับทุกอย่างกันละกันดูฟุตบอลก็ให้มีความสุขนะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยกันละกันแล้วก็สู้ๆไปด้วยกันยิ้มเยอะๆนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะกลับมาเจอกันใหม่นะกับเจ๊ดำพรีวิวทุกวันเสาร์ส่วนวันนี้ ไปเว้ย